สวัสดีครับผมไปต่อChannel ครับมามาครับมื้อนี้มามากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้ก็ได้ แกงหน่อไม้ครับหรือแกงเปื้อว่าซั่นว่าข้าวเหนียวครับแจ่ว โอ้ขออนุญาตเอาข้าวเหนียวลง ข้างล่างเนาะจังสินั่นง่าย นี่ครับข้าวเหนียวครับ แซ่บๆเลยเดี๋ยวขออนุญาตลงข้างล่างนะครับเนาะมีแจ่วเลยครับแจ่วบองเลยครับ โอ้ยหอมเด้เนี่ยหอมแจ่วบองเด้บาดเนี่ย นี่ครับนี่แกงหน่อไม้ มามาครับเส้นแซ่บร่วมกันครับ อืมโอ้ยายมันใส่ลูกโดดให้น้ำ อืม ครับครับครับจำครับ มามามา ทั้งอื่นทั้งไก่ อืมครับครับ อืมยายเป็นใส่ลูกโดดให้น้ำ พยานประจวดว่าซั่น โอ้มีผักขาพร้อมเด้อใส่ผักขาด้วยแกงหน่อไม้นะ ใส่เห็ดพร้อม อืม ครับเนี่ย เขาว่า <coughs> กามขยับ กะมับเต้นนั่นเห็นบ่ อืมเป็นไงนะ อืมผักแก้ม โอ้ยแซ่บคักเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บปานลาบงัวหมดละ ห่วย ตอนใหญ่บ่เขา อืม อืม โอ้ยมันใส่เห็ดพร้อม เห็ดอีหยังบ่เขาเอิ้น เห็ดญี่ปุ่นบ่ โอ้ลูกโดดไหม พริกขี้หนูพริกกะเหรี่ยงเด้เขาว่า โอ้คักแท้เลยเนี่ย อืม อาหารกับข้าวอีสานนี่ครับผมคันบ่บ่เผ็ด บ่เผ็ดบ่นัวก็บ่แซ่บ ปลาแดกปลาร้าบ้านเราเนี่ยโอ้ขาดบ่ได้เด้ ให้กับข้าวตรงนี้น้ำปลาร้า อืม เลี้ยงเปอะฮ้อนๆข้าวเหนียวฮ้อนๆ แจ่วบอง เข้มๆสมๆ โอ้ ขออภัยเด้อพี่น้องให้กินแซ่บ มากับกดไลค์นำเลยเด้อ ไปต่อมาขอกำลังใจครับ อืมนวล สุกใส่สิทำ สุกแม่เฮ็ดกับข้าวให้กิน แซ่บล่ะครับพี่น้อง ลูกสาวหลามันถามมา คุณป้าอร่อยไหมเวลาคุณย่าทำกับข้าวให้อ้ำ โอ้ยแซ่บว่าแซ่บจนกระมับเต้นไปแล้วครับ ยำมาได้อะ เห็ด พริกลูกโดดละ อ่ะ เห็นมาเนาะเนาะ โอ้น้ำยานั่งพร้อมครับ อืม เป็นไรอ่ะ อืมมาร้านเปียกแต่เด้อพี่น้องบัด โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ เอาเด้อมากินเขาวน้ำ <coughs> ส่องไปต่อครับ กันทุกคนนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลาย บอกก็บอกครับตะกี้เนาะ เกิดมากับน้ำปลาหน่อไม้ต่อไป อุดรธานีครับ เกิดมาก็เห็นหลวดหน่อไม้ ได้ให้ถึงเท่าใดเท่าใดก็เท่าใดมาก อืมแซ่บพี่น้องเอ้ย ยายว่าตักเอาถ้วยใหญ่ๆว่าซั่นโอ้ยแม่เอ้ย ไปได้กินเที่ยงน้ำดอก <laughs> เอาครับผมหักกันแพงกัน อืมได้กินปลานี่แล้วยังท้องยังห้องเด้ บ่เข้าใจเพิ่นเนื้อละท้อง หักกันแพงกันครับผมฝากไปต่อChannel ไปนำ ฝากไว้น้ำออมอกออมใจ ฝากไว้ข้างซอกหลืบหัวใจน้อยๆจักซองหนึ่ง ไปต่อก็จะเฮ็ดคลิป กินนี่สิละครับกินโชว์ไปเรื่อยๆครับ จนกว่าพี่น้องสิ จนพี่น้องสิเบื่อพุ่นละ เอาครับผมก็ขอฝากช่องครับไปต่อChannel ครับ เป็นในอ้อมอกอ้อมใจของ พี่ของน้องน้ำนะครับฝากเป็นกำลังแรงใจผมน้ำเลยเด้อครับผมครับสวัสดีครับ